โอเคนะครับตอนนี้จบแล้วเห็นไหมเกมจบก็คือสุดยอดไปเลยเราก็ได้กล่องตัวนี้มาเห็นไหมนี่นะครับนี่มาแล้วนี่เป็นไงโคตรเท่ มาเรามาเปิดกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรนั่นเองนะครับกดเปิดไปเลยนะครับผมปึ๊บ ก็ต้องกราบ
Chegou a hora,
สวัสดีน้องๆเด็กไทย ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับ
Chegou a hora,
ก็
solta o som.
วันนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนกิจกรรมนะครับ Free Fire Rampage Season 3 นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับหาสมบัตินะครับหายังไงนะครับผม
Chegou a hora,
นะครับวัน นี้พี่มีสูตรลับมาบอกนะครับว่าหายังไงที่จะได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับสูตรนี้
solta o som.
GM ไม่ได้บอกไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสุดแน่นอนสำหรับ
Chegou a hora, solta o som.
การหาสมบัติในส่วนวันที่ 3 นั่นเองจะอยู่ตรงไหนจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็หายังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็มีในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยเดี๋ยว พี่จะมา อัปเดตให้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีเหมือนเดิมนะครับผมก็อย่าลืมมา
Solta o som.
เล่นนะครับเพื่อจะรับดาบตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเล่นครบ2ชั่วโมงรับไปฟรีๆยกเซิร์ฟเลย
Chegou a hora,
นะครับมาเดี๋ยวพี่ พาไปดูกันดีกว่านะครับว่านะครับจะหาสมบัติยังไงในส่วนวันที่3นั่นเองนะครับจะมีวิธียังไงบ้างนะครับมาเราตามไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บ
solta o som.
Spin Easy นั่นเองเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นเปิดใหม่โคตรคุ้มนะครับก็คือเติม 1,000 ได้ฟรีๆเลยนะครับ200เครดิตหรือ200 บาทฟรีๆเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยเร็วๆนะครับผมโปรโมชั่นนี้จำกัด100ท่านเท่านั้นนะครับ100คนเท่านั้นนะครับโอเคลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอเรากดลิงก์พี่เข้ามาแล้วเนี่ยให้กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแดงๆตรงนี้เลยนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับจากนั้นก็กดล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับแป๊บเดียวไวๆเลยนะครับโอเคนะครับจากนั้นก็กดกลับมาที่หน้าแรกเลยพอเราเชื่อม Facebook เสร็จนะครับจากนั้นกดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินได้เลยนะครับรอสักครู่นะครับพอเติมเครดิตนะครับผมจากนั้นให้เราโอนไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับโอน wallet ไปที่เบอร์นี้ได้เลย 0610250507 นั่นเองนะครับชื่อณัฐพลกุลสงครามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราแล้วก็จำนวนเงินที่เติมตามงบของน้องเลยพี่แนะนำเป็น 1,000 เครดิตนะครับเราจะได้กำไรเยอะนั่นเองนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเลยนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับผมแล้วก็กดไปที่สุ่ม ID ท่าปักธงนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ID ท่าปักธงกันนะครับตอนนี้เว็บยังบั๊กอยู่นะครับไปเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับดูซิว่า จะออกสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ ครั้งแรกโอเคไม่เป็นไรนะครับครั้งแรก5เครดิตถือว่า เกลือเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับมา สุ่มครั้งต่อไปครับผมเฮ้ยโอ้โหมันเฉียดท่าปักธงไปนิดเดียว โอเคไม่เป็นไรครับผมไปต่อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอากำไรมาเล่นนะครับผมเราเอาเครดิตกำไรมาเล่นท่าปักธง เฮ้ย อีกนิดเดียวแต่ว่ายังได้อยู่ได้68เพชรนะครับผมถือว่ายังได้อยู่ไม่เกลือนะไม่เกลือนะเครดิตเหลือที่135เครดิตครับผมเฮ้ย เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วไปต่อไปต่อ เมื่อกี้เกือบได้แล้วเกือบดวงดีแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง เฮ้ย โอ้โหเกือบได้ 1,800 เพชรโอเคไม่เป็นไรครับผมได้อยู่68เพชรถือว่าไม่เกลือครับถือว่าไม่เกลือนะไปมาท่าปักธง เฮ้ยเรียบร้อยออกเฉย ดูดิยินดีด้วยคุณได้รับ ID ท่าปักธงนะครับนี่พี่ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นกดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกได้เลยนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่นะครับคำว่าติดต่อตรงนี้เลยนะครับตรงเมาส์พี่เลยนะครับมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขาเลยนะครับเราก็ทักไปบอกเขาว่านะครับเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนั่นเองนะครับเขาก็ส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็น ID ท่าปักธงเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับในส่วนโปรโมชั่น แถมเครดิตฟรีๆเนี่ย100 คนเท่านั้นรีบไปสมัครรีบสุ่มเลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยด่วนๆเลยนะครับผมนะโอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนนะครับ การหาสมบัติ
Chegou a hora,
วันที่ 3 กันนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนหายังไงนั่นเองนะครับคลิปนี้จะสอนแบบละเอียดเลยเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ของพี่มันยังไม่รีนะครับเนี่ยก็คือกดตรงนี้ตรงเขี้ยวมันนะครับมันก็จะขึ้นให้นั่นเอง
solta o som.
นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ ขึ้นยังแป๊บหนึ่งนะนี่ขึ้นมาละ ตามหาสมบัติของข้าแผนที่ตรงนี้นี่เลยนะครับถ้าของน้องๆนะครับขึ้นตรงไหนก็บอกพี่ด้วยนะครับตรงนี้ก็คือพี่ขึ้นอันเก่าอยู่นั่นเองนะครับก็คือมันจะอัปเดตประมาณเที่ยงๆนั่นเองนะครับก็มาดูกันนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆเลยเพียงกดตรงนี้พี่บอกเอาใหม่เอาใหม่นะก็คือตรงเขี้ยวมันตรงนี้นะครับแล้วก็กดแผนที่นี่เลยนะครับแล้วก็เลือกนะครับแล้วมันก็เด้งแผนที่มาให้นั่นเองนะครับแล้วก็กดออกแล้วก็จำแผนที่ไว้ว่าตรงนี้นะครับแล้วก็กดออกมานะครับแล้วก็เข้าไปที่ เกาะสวรรค์ตรงนี้เลยนะครับนี่เกาะสวรรค์ทั่วไปนะครับอันใหม่นั่นเองนะครับไปกดเริ่มไปเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนในเกมเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมมันเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่ตอนนี้มาแล้วนะครับเตรียมกดดูแผนที่ได้เลยนะครับที่เราจะลงนั่นเองนะครับตามที่เราเปิดดูเลยก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
mark ไว้เลย นะครับแต่ต้องระวังดีๆกว่าคนยิงนั่นเองคนยิงเรานะครับตอน อัญเชิญนั่นเองนะครับตอนล่าสมบัตินั่นเองระวังให้ดีๆนะครับผมมาโอ้ทำไมอยู่ไกลจังวะเนี่ย ต้องมีวิ่งงานนี้ต้องมีวิ่งนะครับผม ถึงก่อนได้เปรียบนะครับถึงก่อนได้เปรียบ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กำลังบินไปนะครับผม <laughs> ต้องระวังคนยิงให้ดีๆนะครับผมจังหวะเนี้ยอันตรายมากๆนะครับเราต้อง safety ตัวเองเพราะว่ายังไงก็มีคนเกรียนแน่นอน นะครับเดี๋ยวค่อยกดอัญเชิญหาที่เหมาะๆก่อนนะครับ โอเคกดอัญเชิญไป โอเคแล้วก็ตามไปครับผมตามไป ตามไป เฮ้ยหาย เฮ้ยยังไม่หายยังไม่หาย ยังไม่หายนะ นี่ครับตามไปเรื่อยๆครับผมตามไปเรื่อยๆแล้วก็ระวังคนด้วยครับเพราะว่าเขาอาจจะซุ่มอยู่นะครับ ระวังคนให้ดีๆอย่าแซงมันนะครับผมนี่แล้วก็เปิดโคโน่แล้วก็กดค้นหาครับผม เรียบร้อยนี่วิ่งไปเก็บครับ นี่เก็บ นี่เราได้กล่องมาแล้ว เก็บเรียบร้อยนี่ครับผมนี่เข้ากระเป๋าเราแล้วแค่นี้เองครับผมแล้วก็สามารถเก็บได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเห็นไหมนี่เป็นกล่องแบบนี้เลยเป็นไง เรียบร้อยนี่เราได้กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โคตรเท่ ประมาณนี้เลยนะครับมา ทีนี้เราไปเปิดในกล่องกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรตอนนี้ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้แบบตัวเองตายนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวหาที่ หาระเบิดหาอะไรฆ่าตัวตายก่อนนะครับตอนนี้ คือเราจะออกจากเกมนั่นเองนะครับ มันเก็บไม่ยากนะครับแต่ว่า ตอนเรากดอัญเชิญเนี่ยเราต้องระมัดระวังตัวให้มากๆนะครับเพราะว่า ต้องมีคนเกรียนคนมายิงนั่นเองนะครับตรงนี้แหละระวังให้มากๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนจบเลยละกันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนั่นเอง โอเคนะครับตอนนี้จบแล้วเห็นไหมเกมจบก็คือสุดยอดไปเลยเราก็ได้กล่องตัวนี้มาเห็นไหมนี่เป็นกล่องนักอัญเชิญนั่นเองนะครับอ่ะกดปิดไปเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับในกล่องว่าจะมีอะไรนะครับบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะครับสำหรับกล่องนี้นะครับกล่องสมบัตินั่นเองนะครับหลายคนตามหานะครับมาโอเคกดมาที่แต่งตัวนะครับผมแล้วก็ กดมาที่กล่องตัวนี้เลยนะครับนี่มาแล้วนี่เป็นไงโคตรเท่ มาเรามาเปิดกันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรนั่นเองนะครับกดเปิดไปเลยนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนี่เลยพี่ได้มา3โทเค็นอุ้ยได้โคตรเยอะนะครับส่วนโทเค็นก็สามารถเอามาเดินนะครับเดินตรงนี้นี่ตรงศึกแห่งเทพนะครับตรงนี้ เดินได้ทีละ2โทเค็นเห็นไหม เดินได้เดินมีอีกนี่นะครับแล้วก็เดินอันนี้อีก2เป็นไง นะครับแล้วก็อันนี้เดินอีก5โทเค็นนั่นเองนะครับก็จะมาหยุดตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็รอปลดล็อกฝั่งนี้นั่นเองประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับการเก็บง่ายๆเลยแต่พี่แนะนำก็คือใช้ตัวละครโคโน่นั่นเองนะครับใช้ตัวละครโคโน่ในการ เข้าไปเก็บสมบัตินั่นเองนะครับส่วนสมบัติที่จะอัปเดตเข้ามาตอนเที่ยงๆหรือว่าสายๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตในส่วนคอมเมนต์นะครับหรือว่าหน้า Facebook พี่นะครับว่าจะอยู่ตรงไหนนั่นเองเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ทีนึงละกันนะครับโอเคเนาะประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการหา สมบัติในวันที่
Chegou a hora,
3 นั่นเองนะครับบอกเลยว่าหาง่ายๆนะครับหาง่ายๆแล้วก็ได้เยอะแน่นอนนะครับสำหรับ
solta o som.
ทริคของพี่นั่นเองนะครับมีประโยชน์แน่นอนสำหรับคลิปนี้ใครที่ทำได้แล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกเพชรกันด้วยถ้าคลิปนี้ครบ 50,000 วิวภายในวันนี้วันเดียวนั่นเองนะครับโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้กลับคำว่าสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.